لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความบารอกัต ทรงประทานให้กับพี่น้องทั้งบรรดามุสลิมีนชาย และก็บรรดามุสลิมะผู้หญิงทุกๆท่านที่มาร่วม ฟังบรรยายความรู้ศาสนากันนะครับ ผมชื่อมุบาร็อกสาลามนะครับ ก็เคยได้มีโอกาสนะครับ ก็ได้มาละหมาดที่นี่หลายๆครั้งในสมัยที่ผมยังไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศนะครับ ก็บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆอยู่รามคำแหง ก็ได้รู้จักกับอิหมัมอับดุลลอฮ์แดงโกเมน มานานแล้ว แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้จักกับพี่น้องหลายๆท่าน ในวันนี้ผมก็ อาจจะไม่ได้ เห็นหน้าค่าตากับพี่น้อง ก็ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ถ้าในวันนี้ผมพูดสิ่งใดผิดพลาดประการใด หรือว่าพูดไปกระทบจิตใจ แทงใจพี่น้องในเรื่องอะไรผมก็ต้องขอมาอัฟด้วยนะครับ ในวันนี้ผมได้รับอามานะห์ เมื่อวานผมมาละหมาดวันศุกร์ที่นี่แล้วก็ขายน้ำหอม ขายน้ำหอมหลังละหมาดนะครับ อาจารย์อับดุลลอฮ์ก็ เข้ามาคุยเข้ามาทักว่าพรุ่งนี้ว่างไหม ก็คือเป็นวันนี้ครับพรุ่งนี้ว่างไหมจะให้มาพูด วิชาการศาสนา ก็อัลฮัมดุลิลละห์ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามา ผมจบด้านศาสนามาโดยตรง ก็จำเป็นที่ผมจะต้องทำหน้าที่ ผู้ใหญ่ให้โอกาสผมมา ผมก็เต็มใจที่จะรับไว้นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องด้วย ในวันนี้ผมอาจจะมาพูดเรื่องง่ายๆก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันนะครับ ถามว่าพี่น้องถ้าสังเกตนะครับ ทำไมทุกๆวันศุกร์ละหมาดวันศุกร์เนี่ยเราสังเกตตลอดทำไมคอเตบ จะชอบคุตบะห์ในเรื่อง จะย้ำเตือนกันในเรื่องพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์เถิด ทำไมเน้นถึงเรื่องการยำเกรงต่ออัลเลาะห์คำว่ายำเกรงคือยังไงต้องแบบไหนถึงได้เรียกว่ายำเกรงต่ออัลเลาะห์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ได้บอกไว้ว่า วะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา พวกเจ้าทั้งหลาย จงยำจงตักเตรียมเสบียงให้ดีเสบียงให้พร้อมเถิด และอัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าอย่างไร ได้ตรัสไว้ว่าอย่างไร เสบียงที่ดียิ่งที่ดีเลิศที่สุดคืออะไรครับ อัตตักวา ฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา แท้จริงคือ การยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นเอง คือเสบียงที่ดียิ่ง วัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบ และพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด บรรดาผู้ที่มีสติปัญญาแล้วทั้งหลาย อัลลอฮ์ได้ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอีกอายะหนึ่งนะครับ เพื่อให้พี่น้องเห็นภาพว่า ยาอายุฮัลลซีนะอามานู อิตตะกุลลอฮ์ พี่น้องได้ยินบ่อยๆ ยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด วัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮ์คอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน หากพี่น้องสังเกตนะครับ ที่เราอ่านกุรอานกันเป็นประจำเนี่ย สังเกตว่า เวลาอัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เกียรติอย่างมากอัลลอฮ์จะใช้คำว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูคือเป็นการให้เกียรติ โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายถ้าเวลาเราเรียกผู้รู้ยามุอัลลิมยาเชคถ้ามีคำว่ายาเนี่ยคือเป็นสำนวนที่ไพเราะมาก โอ้ผู้รู้เอ๋ยผู้รู้ครับ อาจารย์ครับพ่อครับแม่ครับจะต้องมีคำนี้ นำหน้าเวลาอัลลอฮ์เรียกผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลลอฮ์จะไม่ใช้สำนวนนี้ แท้จริงบรรดาพวกผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาแล้วทั้งหลาย อินนัลกาฟิรีนะ อุลา รู พวกที่ปฏิเสธศรัทธาแล้วทั้งหลายฉะนั้นอัลลอฮ์จึงให้เกียรติบรรดาผู้ที่ศรัทธาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าคนที่ศรัทธานะ คนที่เพิ่งศรัทธายาอายุฮัลลซีนาอามานูอามานูในที่นี้เป็นกริยาอดีตบอกถึงว่าผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเท่านั้น อิตตะกุลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด วันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด และ ทุกๆชีวิตจงดูตัวของเขาเอง ว่าเขาได้ตักเตรียมเสบียงไว้ เพียงพอไว้สำหรับวันพรุ่งนี้หรือไม่ วัตตะกุลลอฮ์และอัลลอฮ์ได้บอกถึงคำว่าให้พวกท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ถึงสองครั้ง สองครั้งสองคราในอายะห์เดียวเท่านั้นอัลลอฮ์ได้บอกว่าวัตตะกุลลอฮ์และพวกท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดอินนัลลอฮ์คอบีรุมบิมาตะอ์มะลูนอันนี้อายะห์กุรอานอยู่ในซูเราะห์อัลฮัชรพี่น้องไปเปิดอ่านทบทวนดูได้นะครับอัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกท่านจะ ในสิ่งที่พวกท่านในสิ่งที่พวกเจ้านั้นกระทำ คำว่าคอบีรุนเนี่ยพี่น้องภาษาอาหรับเนี่ยเป็นคำเป็นคำศัพท์ที่ลึกซึ้งมากคำคำเดียวแต่ความหมาย ละเอียดอ่อนมากคำว่าอาลีมุนแปลว่าทรงรู้ดียิ่ง นะครับมุอัลลิมที่มาจากคำว่าผู้ริมผู้รู้แต่คำว่าคอบีรุนเนี่ยสำหรับพระนามของอัลลอฮ์เท่านั้นคือเป็นผู้ที่รู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนรู้ในสิ่งที่พวกเจ้านั้นซ่อนเร้นอยู่ เราได้รับอะไรจากสองอายะนี้อัลลอฮ์ย้ำเตือนว่า เสบียงที่ดียิ่งคือความยำเกรงและความยำเกรงคืออะไร อัตตักวานะครับ ความยำเกรงที่บรรดาผู้รู้โต๊ะครูต่างๆพูดถึงเป็นประจำวันนี้ผมต้องมาย้ำอีกครั้งเป็นการทบทวนให้กับพี่น้องนะครับ คำว่ายำเกรงคือการที่ เราทำสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นสั่งใช้ เพื่อหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับที่เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม ทุกๆอย่างด้วยกับที่เราเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์กลัวการลงโทษต่ออัลลอฮ์คำนิยามคำจำกัดความง่ายๆของคำว่ายำเกรงนักวิชาการได้อธิบายว่าเหมือนกับเรานั้น ได้ ปกป้องป้องกันตัวเองระมัดระวังระมัดระวังอย่างเช่นเราเดินไปถนนแล้วมีหนามเนี่ย โรยไปด้วยโรยไปด้วยหนามบนถนนเนี่ยมีแต่สิ่งกีดขวางมีแต่ของมีคมแต่เราเดินอย่างระมัดระวัง นะครับ ท่านมีมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเป็นที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับเวลาบรรดาผู้รู้เนี่ยพูดถึงเรื่องการตรวจสอบตนเองจะต้องยกยกหะดีษบทนี้ยกคำพูดซอฮาบะห์ ท่านนี้ขึ้นมาท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอุมัรบินคอตตอบเป็นซอฮาบะห์ที่ ที่รักต่ออัลเลาะห์อย่างมากและเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์อย่างมากเป็นหมู่บัชชีรีนบิลญันนะห์เป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่นบีสัญญาว่าเขาได้เข้าสวรรค์แน่นอนท่านอุมัรบินคอตตอบยังได้สอนเราบอกไว้ว่าอย่างไรฮาซิบูอันฟุซะกุมกับละอันตุฮาซะบู พวกท่านจงตรวจสอบตัวพวกท่านเองก่อนที่จะถูกสอบสวน วะซินูฮากอบละอันตูซะนู และจงชั่งน้ำหนักของพวกท่านก่อนที่จะถูกชั่งน้ำหนัก วะซัยนูลิยามิลอัรฎิอะลัลลอฮ์ และจง ตักตวงตักเตรียมเสบียงให้พร้อม สำหรับวันวันหนึ่งวันที่การงานของพวกเรานั้นจะไปอยู่ณที่อัลลอฮ์จะไปเสนอณที่อัลลอฮ์ทั้งหมด ฉะนั้นท่านอุมัรสอนเราเนี่ยคือให้เราทบทวนตรวจสอบตัวเองถามพี่น้องว่าเราเคยตรวจสอบตัวเองมากพอไหมแต่ละวันเนี่ยวันวันหนึ่งแป๊บเดียวเองนะพี่น้องตื่นมาตอนเช้าซุโบฮ์ออกไปทำงานออกไปหาริสกี แป๊บเดียวเย็นมืดและเข้าบ้านเราตรวจสอบตัวเองไหมผมถามคำถามว่าเราได้ละหมาดครบห้าเวลาไหม ละหมาดช้าหรือเปล่า เพราะว่าทำไมต้องยกเรื่องการละหมาดมันคือเสาหลักของศาสนาพี่น้อง หากผมเปรียบตัวอย่างโต๊ะตัวเนี้ย หากไม่มีขาเนี่ย มันจะยังคงอยู่ได้ไหมหากขามันหักเก้าอี้ก็ได้มีสี่ขาหากหากหากว่าหนึ่งในสี่ขาเนี่ยหายไปขาหนึ่ง มันจะยังอยู่ได้ไหมแน่นอนมันอาจจะค่อยๆล้มและถ้าหายไปสองขาแล้วพี่น้องล้มเลยไม่ต้องหมดทุกเสาหรอกฉะนั้นสิ่งแรกที่อัลเลาะห์จะสอบสวนเราก็คือเรื่องการละหมาดนะครับละหมาดหากผมถามพี่น้องให้คิดว่า เราละหมาดพี่น้องฟังให้ดีนะ เราละหมาด ด้วยความศรัทธาต่ออัลเลาะห์ เมื่อไหร่ ละหมาดโดยที่ว่าไม่ให้ใครมาบังคับเรา โดยที่ว่าเรารู้สึกว่า เราละหมาดช้าแล้วรู้สึกแล้วรู้สึกร้อนรนน่ะ รู้สึกแบบว่าไม่ต้องให้ไป ใครมาบังคับว่าอ้าวถึงเวลาละหมาดแล้วนะรีบอาบน้ำละหมาดมาละหมาดเร็ว อ้าวถึงเวลาละหมาดซุโบฮ์แล้วนะ ตื่นเร็วละหมาดซุโบฮ์ให้ไวก่อนที่จะหมดเวลา ถามว่าพี่น้องเราละหมาดด้วยความศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริงเนี่ยเมื่อไหร่ นี่ก็เป็นหนึ่งในการงานที่เราจะต้องตรวจสอบตัวเราทุกๆคนรวมถึงผู้พูดด้วยเองเช่นกันผมก็ไม่ได้ละหมาดด้วยคือ เราเนี่ยจะผ่านช่วงเวลาชีวิตหากย้อนกลับไปเนี่ยเรายี่สิบอายุยี่สิบ อายุสามสิบ สี่สิบ บางคนห้าสิบนะครับละหมาดด้วยกับ ให้กับผู้อื่นเห็นว่าเราละหมาด ไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเองถูกต้องไหมครับอันนี้ผมพูดโดยรวมทั้งหมดไม่ได้ว่าพูดถึงใครนะครับถ้าถ้าไปโดนใครต้องขอมาอัฟด้วยคือเราละหมาดเนี่ยเราละหมาดด้วยความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ไม่ได้ละหมาดเพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่าฉันละหมาดไม่ได้ละหมาดให้ผู้อื่นเห็นว่าฉันละหมาดแล้วนะอืมว่าฉันไม่ได้นะเราละหมาดด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นสั่งใช้อัลเลาะห์สั่งใช้ว่าการละหมาด และถ้าเราละหมาดเนี่ย แล้วเรายังไปทำในสิ่งที่มันฮารามสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นสั่งห้ามอยู่ และการละหมาดของเรานั้นอัลเลาะห์จะตอบรับไหมการละหมาดของเรานั้นจะสมบูรณ์ไหม ถามว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมาจากไหนผมไม่ได้พูดเองอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้บอกว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดนั้น จะช่วยมายับยั้งตัวเราให้ พ้นจาก การทำสิ่งไม่ดีการทำสิ่งที่น่ารังเกียจการทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆถามว่าเราตรวจสอบตัวเราเองไหมเราละหมาดเสร็จแล้วเนี่ย เราไปทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยหรือเปล่าเรายังคงอยู่กับการทำสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ให้เราตรวจสอบตัวเองให้คิด ซอฮาบะห์เนี่ย บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยผู้ที่ประเสริฐกว่าเราเราทำความดีตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ยังไม่เท่ากับการทำความดีของซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์เนี่ยผู้ที่ประเสริฐกว่าเราผู้ที่รักนบีมากกว่าเราเนี่ยเขายังตรวจสอบตัวเราเองท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่เป็นแบบอย่างของเราทุกวันนี้ที่เราละหมาดเพราะมีแบบอย่างจากท่านนบี ท่านนบีเป็นผู้ที่มะซูมซอดิกุลมัสดูก ผู้ที่ไม่มีความผิดบาปไร้มลทิน อัลลอฮ์ไม่เอาโทษไม่เอาบาปแม้แต่นิดเดียว ท่านนบีทำอย่างไรครับ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งท่านนบีขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าร้อยครั้งด้วยกัน ฉะนั้นพี่น้องผมไม่ได้มีเวลามากที่จะมาพูดในเรื่องนี้ได้มากพอผมก็จะสรุปให้สั้นๆนะครับพี่น้องเราวิธีการตรวจสอบตัวเราเองเนี่ยเราละหมาดครบไหมเราได้ทำสุนนะนบีบ้างหรือเปล่า ฉะนั้นและเราได้ออกห่างจากสิ่งที่ฮารอมต่างๆไหม มีเยอะแยะมากมายพี่น้องถ้าให้ผมพูดวันนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงคงไม่พอ ฉะนั้นเราต้องต้องตรวจสอบสามสิ่งฟัรดูวาจิบสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งใช้เป็นหลักนะครับเราได้ทำด้วยความอีหม่านศรัทธาไหมและเราได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า หากเราทำไม่ครบถ้วนสมบูรณ์สุนนะนบีเราได้ทำหรือเปล่า ถือศีลอดสุนนะละหมาดสุนนะห้าเวลาเนี่ยสุนนะ ต่างๆเนี่ยเราได้ทำไหมได้ทำเพียงพอดีพอไหม และสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งห้ามต่างๆเนี่ยเราได้ออกห่างหรือเปล่าเรายังกระทำอยู่หรือเปล่าบางอย่างเรามองว่าเพิกเฉยว่าเป็นสิ่งที่มันเล็กน้อยอย่างเช่นการได้ยินเสียงเพลงนะครับเอาเรื่องใกล้ตัวง่ายๆการได้ยินเสียงเพลงต่างๆโทรศัพท์พี่น้อง มือถือยุคนี้มันยุคเทคโนโลยี ใครตื่นเช้ามาไม่มีโทรศัพท์บ้างทุกคนต้องมีแม้กระทั่งผมเองก็ต้องมีแต่ถามว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นเหมือนดาบสองคมไหมพี่น้อง ดาบสองคม และถามว่าเราใช้คมไหนมากกว่ากัน ใช่ไหมครับตอบกับตัวเราเองเราตัวเรารู้ตัวเราดีว่าเราใช้คนไหนมากกว่ากัน ฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราตรวจสอบสอบตรวจสอบตัวเราเองท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นคนที่ท่านนบีเป็นคนหนึ่งที่คนที่ท่านนบีรักมากๆเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้รู้เป็นเป็นกีบาตของซอฮาบะห์อีกทีหนึ่งเป็นผู้รู้ที่เก่งมากๆในหมู่บรรดาซอฮาบะห์อีกทีหนึ่งท่านได้บอกไว้ว่าอย่างไร ท่านได้บอกว่าวิธีการตรวจสอบตัวเราเองเนี่ยอินนัลมุมินะยะรอซุนูบะฮู กะอันนะฮูกออิดุนตะฮตัลญะบัล ท่านได้ตรวจสอบตัวเราเองว่า ว่าบาปของเราเนี่ย เสมือนนั้นว่าเราเนี่ย นั่งอยู่ใต้ ภูเขา พี่น้องเคยไปทำอุมเราะห์ไหม เคยไปทำฮัจญ์ไหม เคยเห็นภูเขาอุฮุดไหมพี่น้องใหญ่ขนาดไหนมองบางทีมองสุดตาแล้วยังยังไม่สุดนะครับภูเขาอุฮุดคือยังไม่สุดยังเห็นภูเขาอุฮุดอยู่ความที่ใหญ่ของภูเขาอุฮุดซอฮาบะห์เปรียบให้เราให้เราตรวจสอบตัวเราเองว่าบาปเราอะเสมือนกับเราอะนั่งอยู่บนภูเขาภูเขาด้านหลังเนี่ยพร้อมที่จะถล่มมาใส่เราเสมอ อัมมัลฟาจิรุเมื่อกี้ผู้ที่ศรัทธาผมลืมพูดเพิ่มเติมผู้ที่ศรัทธาต่อเราเนี่ยเขาจะมองบาปของตัวเองเสมือนว่าเขานั้นนั่งอยู่ใต้ภูเขาสมมติด้านหลังผมเป็นเหมือนภูเขา เพียงด้านหลังพี่น้องเสมือนเป็นภูเขามัสยิดทั้งหลังเนี่ยเหมือนเป็นภูเขาและพี่น้องนั่งใต้อยู่ภูเขาที่พร้อมที่จะถล่มใส่พี่น้องได้เสมอ นั่นคือซอฮาบะห์ตรวจสอบตัวเราเองคือให้สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า เรานั้นบาปของเรานั้นอาจจะมีมาก ส่วนคนที่ อัมมัลฟาจิรุคนที่ ฝ่าฝืนคนที่ทำสิ่งไม่ดีเนี่ย ยะรอซุนูบะฮูกะอันนะกะอันนะซุบาบินกะซุบาบินมัรรออะลาอันฟิฮิ คนที่ฝ่าฝืนคนที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะมองบาปของเขาเล็กนิดเดียว เสมือนกับแมลงวันบินผ่านจมูกเข้าไป เหมือนกับพี่น้องเคยได้ยินไหมเส้นผมบังภูเขา ความผิดของเราเล็กนิดเดียวแต่ความผิดคนอื่นเนี่ย นั้นใหญ่เหลือเกินนะครับ ทีเนี้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนกับพวกเราไว้ว่าอย่างไรสอนไว้ว่าอย่างไรเพื่อนที่ดีที่สุด คือใคร คือเพื่อนที่คอย ดูตัวเขาเองในสิ่งเวลาเขาทำสิ่งไม่ดีเนี่ยเขาจะกลับมามองดูตัวเขาเองมากที่เขาจะไปตำหนิคนอื่น นี่ก็เป็นการตรวจสอบตัวเราเองเช่นกันท่านนบีเนี่ยสอนให้เราคิดว่าเราจะตรวจสอบตัวเราอย่างไร นี่ก็เป็นช่วงท้ายที่ผมจะบอกกับพี่น้องทุกๆคืนก่อนนอนเราเคยนอนพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องทำงานเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องวางแผนค้าขายพรุ่งนี้เราจะต้องไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายแต่พี่น้อง ก่อนที่จะนอนพี่น้องเคยนึกไหมว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พรุ่งนี้เราจะมีลมหายใจได้ตื่นมาขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่หรือเปล่าฉะนั้นก่อนที่จะนอนเนี่ยให้พี่น้องนึกนิดนึงว่าหากว่าวันเนี้ยทั้งวันเนี่ยเราทำแต่สิ่งที่ดีงามทำแต่สิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้สั่งใช้เป็นอย่างดี ให้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ให้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแต่หากวันเนี้ยเรานึก โหวันนี้ฉันก็ละหมาดช้า วันนี้ฉันขาดละหมาดสองเวลา ไปทำงานทำแต่งานแต่ไม่มีเวลาละหมาด ต่ออัลลอฮ์อ้างว่าไม่มีสถานที่บ้างไม่มีเวลาบ้างติดลูกค้าหนักบ้างอ่ะหลายๆอย่างแต่ละคนแต่ลืมที่จะละหมาดต่ออัลลอฮ์ ขอให้ขออภัยโทษวันนี้ฉันรู้สึกบาปเหลือเกินวันนี้ฉันด่าพ่อแม่ฉันพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่วันนี้ฉัน ไม่ได้ตักเตือนคนในครอบครัวบ้างเลยวันนี้ คนในครอบครัวเนี่ย มุสลิมะที่อยู่ในบ้านของของเราเองเนี่ยเราเป็นผู้ปกครองเนี่ย เขาออกไปข้างนอกไม่ได้คุมฮิญาบเราไม่ได้ตักเตือนก็เป็นการตรวจสอบตัวเราเองพี่น้องเพราะในวันนั้นอัลลอฮ์สอบสวนเราทั้งหมด หน้าที่ของเราจะต้องเตือนทำไมไม่เตือนเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้แค่มีเรื่องการละหมาดที่ผมจะบอกว่ามันว่าอัลลอฮ์สั่งใช้แค่นั้นไม่ใช่เราจะต้องตักเตือนหากในวันนั้นอัลลอฮ์ถามว่าทำไมเราไม่ตักเตือนล่ะหน้าที่เราจะต้องตักเตือน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องเตือนลูกเตือนหลานเราให้มีให้มีเกราะป้องกัน นี่ก็เป็นหน้าที่ของเราเป็นการตรวจสอบตัวเราเองหากวันนี้เราทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็ค่อยก่อนที่จะนอนให้ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ให้มากๆนะครับ ฮะผมถาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกไว้ว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่บนดุนยา หะดีษนี้พี่น้องได้ยินเป็นประจำกุนฟีฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุนเอาอาบิรุสบีล จงใช้ชีวิตท่านจงใช้ชีวิตอยู่บนดุนยาเสมือนว่าเป็นผู้ที่แปลกหน้าหรือเป็นนักเดินทาง ถามว่าพี่น้องเนี่ยเราไปอุมเราะห์เนี่ย เรา เราไปเนี่ยเราไปอยู่ถาวรไหม ไม่ได้อยู่ถาวร และเราและเราไปเนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่บ้านแต่ว่าไปโลกอาคิเราะห์เนี่ยเราไม่ได้กลับมาแล้วนะ นะต่างกันนะไปอุมเราะห์เนี่ยเราเตรียมเสบียงไปเนี่ย เอาไปทั้งบ้านเลยไหม ไม่ใช่นะ เอาไปแค่กระเป๋าใบถึงสองใบเท่านั้นแล้วเราเอาอะไรไปบ้างอะ เอาแต่สิ่งจำเป็นไป นะครับเอาแต่อาหารแห้ง ของยาสามัญประจำบ้านบางคนมีโรคส่วนตัวก็ต้องเอายาส่วนตัวไปและถามโลกอาคิเราะห์ที่เราจะที่นบีบอกให้เราเตือนตัวเราเองให้ตักเตรียมเสบียงให้เพียงพอเนี่ยเราอะไรไปได้บ้าง ความรวย ลูกหลาน พื้นที่ทรัพย์สมบัติต่างๆที่เรามีเยอะแยะมากมายเอากลับไปได้ไหม ไม่ได้ ฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะมาสอบสวนไหมว่า คนรวยมากจะได้เข้าสวรรค์หรือคนจนมากหุ้ยคุณจนอัลลอฮ์เมตตาให้ได้เข้าสวรรค์เปล่า แล้วอัลลอฮ์สอบสวนเอาอะไรไปอ่ะเป็นการประกันว่าคุณจะได้เข้าสวรรค์ อัตตักวาไงพี่น้อง ความยำเกรงนะครับที่ผมได้พูดไปข้างต้นตั้งแต่ต้นบรรยายความยำเกรงฉะนั้นผมได้อธิบายความยำเกรงให้พี่น้องทราบแล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่การกระทำนั้นไม่ง่าย นะครับไม่งั้นอัลลอฮ์ไม่ ไม่งั้นนบีไม่ได้ย้ำเตือนเราให้ตรวจสอบตัวเราเองหรอกซอฮาบะห์ไม่ได้ย้ำเตือนเราให้ตรวจสอบตัวเราเองสิ่งสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้นะครับใกล้จะหมดเวลาผมก็ต้อง ฝากไว้ว่า เราเนี่ยอยู่ดุนยาไม่มีนานไม่มีไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะอยู่ดุนยานานแค่ไหน พี่น้องเคยเห็นไหม สิ่งต่างๆที่เป็นอ่าอย่างเช่นความตาย เราสามารถทุกคนเนี่ยผมถามว่าผมถามพี่น้องทุกๆท่านเนี่ย พี่น้องที่มานั่งฟังทุกๆท่าน เราเราเกิดวันไหน ตอบได้หมดทุกคน ฉันเกิดวันนี้วันที่เท่าไหร่เกิดยี่สิบเอ็ดพฤษภาปีอะไรพศอะไรพูดได้หมดตอบได้หมดแต่ผมถามพี่น้องแล้วรู้ไหมอ่ะพี่น้องตายวันไหน ไม่มีใครรู้พี่น้อง อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในกุรอานแล้ว อินนัลลอฮ์อินดะฮูอิลมุสซาอะห์ในซูเราะห์ลุกมานอายะห์สุดท้ายพี่น้องไปเปิดดูได้ เปิดดูอธิบายกุรอานได้ห้าสิ่งที่มนุษย์นั้นไม่สามารถรู้ได้ แม้กระทั่งมลาอิกะห์ที่คอยรับคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่สามารถรู้ได้ เช่นกันนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่รับวะฮีจากอัลลอฮ์รับสารจากอัลลอฮ์มาเผยแพร่บอกกับเราได้แต่บอกเท่านั้นแต่นบีก็ไม่รู้ อินนัลลอฮ์อินดะฮูอิลมุสซาอะห์ไม่มีใครรู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดเมื่อไหร่เกิดตอนไหนเราได้แต่รู้หะดีษต่างๆนู่นนี่นั่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดวันไหน วะยุนัซซิลุลฆอยซ และฝนเนี่ยจะตกมาเมื่อไหร่ บางคนบอกเอ้าเดี๋ยวนี้มีสมาร์ทโฟนแล้ว เดี๋ยวนี้เช็คพยากรณ์อากาศได้มี weather จะถามไหมพี่น้องเคยเห็นไหมแดดจ้าๆอย่างเงี้ย วันนี้ฝนอาจจะตกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันได้มีการแค่คาดคะเนนะครับอัลลอฮ์ให้สมองมนุษย์พัฒนาได้สามารถดูมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ดู ได้ว่าฝนอาจจะตกและพี่น้องเคยเห็นไหมคนบอกโอ้โหวันเนี้ยฟ้ามาครึ้มฝนตกแน่นอน ก็ผมเจอมากับตัวแล้วฝนตกแน่ๆมีอาจารย์ท่านหนึ่งคุยกับผมเหมือนเราคุยกันเล่นๆโอ้โหฟ้ามืดครึ้มอย่างนี้ฝนตกแน่นอน และสุดท้ายเป็นไงในวันนั้นไม่ตกจริงๆพี่น้องผมสังเกตไม่ตกจริงๆทั้งๆที่ฟ้ามามืดครึ้มสัญลักษณ์เลยฝนตกแน่ๆ ถ้ามีผ้าตากอยู่ต้องรีบเก็บเลยไม่งั้น เปียก ฉะนั้นที่ผมจะบอกเนี่ยไม่มีใครรู้ได้ว่าฝนจะตกตกมาขนาดไหน ตกมาขนาดที่ว่าปล่อยๆ พอจะกางร่มได้หรือตกมาหนักน้ำท่วมเลย หรือตกมาขนาดที่ว่าทำให้คนตายพี่น้องเห็นไหมที่ลิเบีย ถ้าพี่น้องได้ดูข่าวล่าสุด ฝนตกจนกระทั่งเขื่อนแตก ฝนเนี่ยเป็นบารอกะห์นะถูกไหมพี่น้องฝนตกนบีสอนเราว่าให้ดูอา เพราะเราจะตอบรับดูอาในขณะที่ฝนตก แต่บางทีฝนเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทดสอบมาด้วยกับฝนเช่นกัน นะครับบางคนไปด่าฝนอุ้ยฝนตก ฉันโอ้โหวันนี้ลูกค้าไม่มาแล้ววันนี้ฉันริสกีไม่ได้แล้วออกไปทำงานไม่ได้แล้ววันนี้ไม่มีจ็อบแล้ว เป็นการเป็นการไม่พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ฉะนั้นฝนตกเนี่ยอัลลอฮ์อาจจะประทานมาให้ในวันถัดไปแต่จะทดสอบบ่าวดิ จะทดสอบบ่าวดูซิว่า จะเป็นผู้ที่อดทนจะเป็นผู้ที่ศรัทธาไหม จะขอเอาดุอาต่ออัลลอฮ์ไหม หรือจะเป็นผู้ที่โวยวายตีโพยตีพายเนี่ยมันวัดกันนะผู้ศรัทธากับกับมุสลิมทั่วไปกับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันวัดกันนะ วะยะอะละมุมาฟิลอัรฮามและอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ลุกมานอายะห์สุดท้ายได้บอกไว้ว่าและไม่มีใครรู้สิ่งที่อยู่ในครรภ์มารดา ว่าจะเกิดมาเป็นอย่างไร ถามว่าอ๋อเหรออาจารย์เดี๋ยวนี้เขามีอัลตราซาวด์แล้ว อัลตราซาวด์เขาตรวจดูแล้วว่าเด็กจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงแล้วถามพี่น้องเคยเห็นไหมอ่ะแท้ง แท้งมาเยอะแล้วพี่น้องเคยเห็นไหมฮะ ตรวจครรภ์ว่าอ่าสุขภาพแข็งแรงแต่ ออกมาป่วย หรือว่าเห็น อ่าอัลตราซาวด์ แฝดสองแต่ออกมาเป็นสามคนหรือออกมาเหลือแค่คนเดียว ได้แต่คาดคะเนแต่ไม่มีใครรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นได้กำหนดไว้ว่าอย่างไร วะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกอดาและไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งเนี่ยคุณจะได้ริสกีเท่าไหร่เราถึงต้องตะวักกันต่ออัลลอฮ์ดูอาต่ออัลลอฮ์บางคนบ่นเหลือเกินโอ้โหริสกีวันนี้ฉันแทบไม่มีลูกค้าเลยแทบไม่มีรายได้เลย นะทำงานคนค้าขายอ่ะ ฝนตกก็อีกโอ้วันนี้ฉันไม่มีรายได้เลยแต่ผู้ศรัทธาก็จะทำไงตะวักกันอัลลอฮ์และอดทนอัลฮัมดุลิลลาห์ฝนตกวันนี้ไม่มีคนซื้อของเลยอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้อาจจะมี ด้วยกับพระสงฆ์ของอัลลอฮ์ เนี่ยไม่มีใครรู้ว่าริสกีและสุดท้ายที่เราจะพูดตรงนี้นี้ว่ามาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรดินตะมุต และไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่อย่างที่ผมถามพี่น้องวันเกิดเนี่ยเรารู้ทุกคนแต่ถ้าผมถามพี่น้องแล้วพี่น้องตายวันไหนอะ เนี่ยเรามานั่งฟังบรรยายอยู่อย่างเนี้ย พรุ่งนี้เรายังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะมีชีวิตตื่นมาไหมทั้งๆที่สุขภาพเราร่างกายแข็งแรงดีขับรถมาละหมาดวันศุกร์ขับรถมาฟังบรรยายศาสนาขับรถมาทำความดีแข็งแรงแล้วพี่น้องเคยเห็นคนแข็งแรงแล้วอัลลอฮ์เก็บชีวิตไปไหม เราบอกวันนี้โอ้ยฉันยังแข็งแรงฉันยังมีอายุอยู่อีกมากเพราะทำไมยังแข็งแรงดีไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรแล้วพี่น้องเคยเห็นไหมคนอายุน้อยๆ อายุน้อยสิบสี่ สิบห้าอัลลอฮ์เก็บชีวิตไปแล้ว ตายด้วยกับ นอนไหลตายบ้าง พี่น้องแม้แต่ พี่น้องเคยเห็นไหมที่ว่า ข่าว ไททันไททันคืออะไรชื่อเรือ ชื่อเรือที่เรือดำน้ำที่จะรับคนรวยนะครับต้องเป็นคนรวยเท่านั้นที่จะซื้อเพื่อดำน้ำลงไปดู เรือไททานิกที่จม จมอยู่ใต้มหาสมุทร สี่พัน เมตร สี่กิโลด้วยกัน นะครับแต่ผมจำไม่ผิดสี่กิโลด้วยกันลงไปมาลาอิกะฮ์มุตยังลงไปเอาได้เลยพี่น้อง และเขาจะรู้ไหมว่าเขาจะตายอาจจะเกิดเหตุเหตุผิดพลาดทางเครื่องยนต์นะข่าวที่ออกทางเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำไม่ได้แข็งแรงทำวัสดุวัสดุไม่ทนทาน สุดท้ายระเบิด ระเบิดภายในเสี้ยววิ แบบไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าตัวเองตายคือที่ผมจะบอกอยู่ลึกแค่ไหนมาลาอิกะฮ์มุตก็เอาไป ที่ผมจะบอกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ ฉะนั้นเราต้องตรวจสอบตัวเองไรทำไมเพราะทำไมพี่น้องเรารู้ไหมว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตไหมเราต้องตรวจสอบว่าวันนี้เราทำดีพอแล้วยังถ้าพรุ่งนี้เราจะเอาชีวิตเรากลับไปถ้าพรุ่งนี้เป็นวันเกียร์มะ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมฝากไว้ และท้ายท้ายสุดนี้ที่ผมจะฝากไว้ในช่วงท้ายนี้ว่า แล้วสำหรับคนที่ทำความดี พี่น้องจงยืนหยัดต่อไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายแต่ใครที่ดื้อดึงพี่น้องอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยมีทั้งคนดีและคนชั่วใครที่ดื้อดึงฉันบอกอุ้ยเดี๋ยวฉันมีชีวิตอีกเยอะเดี๋ยวค่อยทำความดีก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวขอหาริสกีก่อนหาปัจจัยยังชีพก่อนเดี๋ยวพอแก่ตัวไปค่อยทำความดีก็ได้ส่วนใหญ่เราจะเห็นอย่างนั้นนะ แต่หารู้ไหมบางคนไม่ทันได้ทำความดีก็ไปซะแล้ว นะอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในวันเกียรมะฮ์หะดีษกุดซี อัลลอฮ์บอกไว้ว่าอย่างไรบอกให้นบีมาพูดว่ายาอิบาดีโอ้บ่าวของข้าทั้งหลาย บ่าวโอ้บ่าวของฉัน อินนะมาฮิยะอามาละกุมแท้จริงวันนี้เป็นวันเกียรมะห์ การงานของพวกท่านทั้งหมดน่ะ ถูกเสนอต่อฉันทั้งสิ้นไม่ว่าจะคอฟี่ยะไม่ว่าจะซ่อนเร้นแค่ไหนไม่ปกปิดไม่ให้คนอื่นรู้อินนะมาฮิยะอามาละกุม การงานของพวกท่านในวันเกียรมะห์วันนี้วันเกียรมะห์ได้มาถึงแล้วอัลลอฮ์ได้พูดไว้ได้บอกไว้ในหะดีษกุซีว่าอันนี้การงานของพวกท่านได้มาถึงแล้วอุฮซีฮาละกุมและอัลลอฮ์จะตอบแทนให้พวกท่านอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างครบถ้วนเลย ซุมมาอุวฟีกุมอียาฮาอัลลอฮ์จะตอบแทนให้อย่างสมบูรณ์แบบ ฟะมันวะญะดะคอยรอนฟัลยะฮ์มะดิลลาฮ์และใครนั้นได้รำลึกว่าเขาเนี่ยในในตอนที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานะ เขาได้ทำแต่สิ่งที่ดีงาม ได้ทำแต่คุณงามความดี เขาก็จะสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ฟัลยะฮ์มะดิลลาฮ์เขาก็จงก็จงสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซะอันนี้วันกิยามะห์นะพี่น้อง ฟะมันวะญะดะฆอยรอซาลิกฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซัก ใครที่ก็ใครก็ตามในวันกิยามะห์เขาได้รำลึกแล้วว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานะใช้ชีวิตลุ่มหลงแต่ดุนยาไม่ได้ทำอามานอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เขาก็อย่าได้โทษใครอื่นนอกจากตัวเขาเองนะครับ ชัยฏอนเนี่ยมันสัญญาต่ออัลลอฮ์อิบลิสมันสัญญาต่ออัลลอฮ์ว่าจะพาลูกหลานนบีอาดัมลงนรกไปให้ได้มากที่สุด แต่มันไม่ได้บังคับนะ มันไม่ได้บังคับนะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะไปทำตามชัยฏอนไหม อัลลอฮ์ถึงได้บอกไงในวันเกียรมาเมื่อคุณทำความชั่วมากกว่าความดีอย่าไปโทษใครอื่น นอกจากจากตัวคุณเองสิ่งที่ผมจะฝากไว้ทิ้งท้ายคำว่า พี่น้องเราอย่าเป็นมุสลิมแค่ในบัตรประชาชน นะครับฝากไว้เป็นมุสลิมแค่บัตรประชาชนไงมีชื่อแค่ว่าฉันเป็นนับถือศาสนาอิสลามแค่นั้นฝากไว้สิ่งใดที่ผิดพลาดในวันนี้หรือพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอมาอัฟพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์